และพระอริยะโสทั้งหลายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอาาคพขอบาราีหลวงปูร่วดรวมบารมีของท่านทั้งหมดไปที่รูปรลักทั้งหมดที่เราพาการสร้างไว้แผ่ไปทั่วทั้งสามแดนโลกบระท่าแผ่ไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพระพเจ้า,าทั้งหมดขออัญเชิญเทพพร์ทุกชั้นทุกภบทุกภูมิโลกโอภา ทั้งหลายทั้งสามแดนโลกธาตุมาร่วมตวดบทคัตสามหาจักรพรรดิโดยพร้อมกันเพื่อเพิ่มกำลังฟุตฟุตทางชีวิตต่างมีภูเชมิทางมังชีวิตต่างมีภูเชมิทางธรรชีวิตต่างมปูเชมิภูธรรวันทาริ ขังวันทามิสงฆางวันทามิคูอุปชาอาจารย์คู่นางวันทามิมาตาปิตุคู่นางวันทามิภระไศสิตา กัสสังนามตัสสะะวะตอะระตัวสัมมาสัมปวะกัสสัสุทัสารนังขะชามิธรรมสาระนังขชามิสัง สิกขาปัทยังสมาธิยามิสุราภิเรยะมัจฉาปมาตสานาเวระมานีสิกขาปัทยังสมาธิยามิสิกมานีปัญจสิกขาปัทานิสมาธิยามิอิมา จัสิกขาปัตตานิสัมมาทิยามิอิมานิปันจสิกขาปัตตานิสัมมาทิยามิสีเลนะสุขติญญนติสีเลนะโภคสัมปทาสี

สังขาราธนานางกาลูนีนามภิสัตว์อาคันติมายาอิติภัควานามาพูิสัตว์อาคันติมายาอิติภัควานโมโภูิสัตว์ โยนาโมโพธิสัตโตภูมิปัญโยนาโมโพธิสัตโตภูมิปัญโยโยโยโทโสโมหิตเต

พะวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสพคะวโตออรหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสพะวโตออรหะตตสัมมาสัมพุทธะนโมพุทธ สีสาหาัสาสุธรรม,มาพุโทโธรรมโมสัมโฆยะถาพุทธโมนะพุทธาบูชาธรรม,มบา,าบูชาสังฆบูชาอากขีทานังวารังพันธังสีวลีจะมาหาเทลังอาหังวันทา ตาตุโยอาหังวันทามิสัพพโซพุทธธรรมะสะ สีวาลีจะมหาเทรังอาหังวันทามิทุรโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพสุูทธาธรรมมาสังฆาภูเชมินามพุทธายะทาพุทธาไตรัตนายานมานีโนภระ สีสหาสะสุธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมาบูชาสังฆาบูชาอาคีทานังวารังคันธังสีวาลีจะมาเทรังอาหังวันธามิทุระโต อาหันทามิทาตุโยอาหันทามิสัพพโสพูทธาธรรมะสางฆาภูเชนินามพุทธายะ้าพุทธไตรัตนาญังมานีนกภรัตสีสาหาสุธรรมาพุตโตธรรมโมสังโฆ ยาถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีธานังวารังคันธังสีวารีจะมหาเทรังอหังวันธามิทุระโตออหังวันธามีธาตุโยอหังวันธามิสัพพโส อุทาธรงพระสังฆระอุเชมิข้าพเจ้าขอดสามผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพระเจ้าตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันาชาผู้ที่เคยเกี่ยวพันกับ สัพเพสังฆาภาระปัตจัปัจเจกานันจะยังภารังอารหันตานันจะเตเชะนราคังพันธามิสัพโซสัพเพปุธะสัพเพตัมมาสัพเพสังฆาภาระปัจจั Buddha sakti sama so. sakti sangka halap pada pacita nancy yang karang arahan tanang jati jenaka khan khami sabaso sab Buddha sakti sama sakti sang So,